นาทีนี้ลุงตู่นายกรัฐมนตรีต้องตั้งสติอยู่กับตัวเองคิดให้รอบคอบ แล้วค่อยตัดสินใจกับชีวิตบนการเมืองที่ปัญหากำลังถาถมเข้ามาอย่างรุนแรง ทั้งเศรษฐกิจการออกมาขับไล่ของกลุ่มนักเรียนนักศึกษาประชาชน กลุ่มคณะราษฎร 63 ให้ลงจากตำแหน่งและเร่งแก้ไขรัฐธรรมนูญ อย่าไปฟังคนรอบข้างที่แน่นอนจะต้องเชียร์สุดลิ่มทิ่มประตูให้ลุงตู่ต่อสู้กับพลังกลุ่มต่อต้านเหล่านี้ที่เริ่มก่อตัวมาจากเด็กเยาวชน ตราบใดที่ลุงตู่ยังอยู่คนข้างๆก็ใหญ่ตามหาผลประโยชน์แอบแฝงได้อีกเยอะ รวมทั้งสว250 คนที่ลุงตู่ตั้งมากับมือ เป็นธรรมดาที่พวกนี้ก็ต้องตอบแทนอยู่บนผลประโยชน์ที่ลุงตู่ประเคนให้ก็เท่านั้น แต่ของจริงและแน่นอนหากลุงตู่ต้องเผชิญปัญหารอบด้าน และสุดท้ายอาจต้องจบเหมือนกับรุ่นพี่ๆนายทหารในอดีตที่ขึ้นมาด้วยการยึดอำนาจ ตอนลงไม่เคยมีใครจบสวยเลยสักรายครับ คนเหล่านี้ไม่มีใครอยู่เคียงบ่าเคียงไหล่กับลุงตู่หากเกิดเหตุการณ์บานปลายอย่างที่หลายฝ่ายไม่อยากให้เกิดหรอกครับ รับรองชิ่งหนีกันหมดไม่เหมือนตอนลุงตู่อยู่ในอำนาจ จะมีเฉพาะคนในครอบครัวและเพื่อนสนิทไม่กี่คนเท่านั้นที่จะอยู่ข้างกายนายกรัฐมนตรีลุงตู่ครับ ลุงตู่ต้องนำคำสอนพุทธศาสนามาใช้ระบุว่าคนเราทุกคนเกิดมาตั้งอยู่แล้วก็ดับไป แปลความสั้นๆเข้าใจง่ายๆ คือคนเราเกิดมาจนตาย เวลามากับเวลาไปเหมือนกันคือมาและไปด้วยตัวเปล่า ในช่วงระหว่างมีชีวิตจนถึงตาย อะไรที่เกิดขึ้นทั้งสุขทุกข์สิ่งที่ได้มาลาภยศสรรเสริญเป็นของชั่วคราวเป็นของสมมุติทั้งสิ้น ตายไปก็เอาไปไม่ได้ จะเหลือไว้แต่ความดี และบุญที่สะสมไว้เท่านั้นที่จะติดตัวไปตลอดครับ ชัดเลยสิงห์เชิงดอย